สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับ Mercedes-Benz นะครับ C สามห้าศูนย์ อี นะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับล่าสุดของทางตัว C สามห้าศูนย์ อี นะครับ ซึ่งเป็นตัว AMG นะครับที่เอามาให้ชมในวันนี้นะครับ เป็นสีดำนะครับผม เรื่องของออปชันอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะพามาไล่เรียงให้ดูนะครับ แต่ละอย่างนะครับผมซึ่งตัวนี้มันจะเป็นตัวพิเศษก็คือสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้านะครับได้ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปพาดูรอบคันกันก่อนนะครับ ซึ่งคันนี้นะครับ ความพิเศษของเขาก็คือเป็นตัว Mercedes-Benz ตัวนี้ก็คือจะใหม่หมดเลยนะครับ กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าตัวนี้ก็จะได้เป็นตัวของ Star Star Grille แล้วนะครับ ซึ่งจะมีโลโก้ไอตัวของสัญลักษณ์ดาวสามแฉกเนี้ยครับ เป็นโลโก้ของเป็นตัวของกระจังหน้าทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีโลโก้ดาวขนาดใหญ่นะครับผม แล้วก็ชุดแต่งนะครับ ได้มาเป็นตัว AMG รอบคันเลยนะครับ คันนี้ อ่าแล้วก็มีตัวของอ่าตัวเซ็นเซอร์กะระยะนะครับทั้งหมดนะครับมาให้ด้านหน้าด้วย ความพิเศษนะครับอีกอย่างหนึ่งของตัว C สามห้าศูนย์ อี AMG Dynamic คันนี้ก็คือตัวของไฟหน้านะครับ ไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้าของนวัตกรรมใหม่ของ Benz นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวของ Digital Light นะครับ ซึ่งตัวนี้จะส่องสว่างนะครับได้ไกลมากๆนะครับ และรวมถึงตัวของ การหลบหลีกอะไรต่างๆนะครับการ dim แสงนะครับ ตัวนี้ก็จะทำได้อย่างชาญฉลาดมากๆนะครับผม กระโปรงหน้าครับเป็นแบบ power dome นะครับ ก็คือมันจะมีสัญลักษณ์ของตัว เป็นโดมสองอันอย่างเงี้ยครับ ช่วยเรื่องของการรีดอากาศต่างๆนะครับ ล้อนะครับ ล้อให้มาเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ คันนี้เป็นลาย ห้า ก้านนะครับ ลาย AMG นะครับ พร้อมคาลิปเปอร์เบรกนะครับ สวยงามมากๆครับผม ไล่มาที่ตัวของด้านข้างนะครับ ด้านข้างตัวนี้ก็จะให้เป็นตัวกระจกมองข้างที่มีไฟเลี้ยว พร้อมกระจกตัวของเตือนมุมอับสายตาอะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้ให้มา คิ้วกรอบกระจกเป็นแถบโครเมียม แล้วก็ยังมีเรื่องของ ตัวหลังคานะครับที่เป็น panoramic sunroof มาให้นะครับ กุญแจนะครับเป็นแบบ keyless นะครับผม แล้วก็ยังเรื่องของตัว keyless เรื่องของประตูให้มาทั้งหมด สี่ บานนะครับผม สเกิร์ตด้านข้างนะครับ ตัวนี้มีสเกิร์ตด้านข้างให้ด้วยนะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ตัวล้อนะครับ ด้านหลังก็ยังให้มาเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้ว ส่วนซีรีส์ยางนะครับจะหนากว่าตัวด้านหน้านะครับ เพราะรถคันนี้เป็นรถขับเคลื่อนทางเป็นล้อหลัง นะครับผมไล่มาที่ด้านหลัง ด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นไฟดีไซน์ใหม่ของ Mercedes-Benz นะครับ เป็นรุ่นล่าสุด C สามห้าศูนย์ อี คันนี้เป็นพวกปลั๊กอินไฟฟ้า นะครับผม แล้วก็ปัวปลายท่ออะไรต่างๆนะครับ พร้อม diffuser นะครับ ตัว ฝากระโปรงหลังนะครับ สามารถเตะเปิดได้นะครับคันนี้แล้วก็ยังสามารถที่จะพับเบาะได้นะครับก็สามารถใช้ปุ่มตรงนี้นะครับสามารถพับเบาะได้เลยนะครับผมทั้งสองฝั่งเลยทีเดียว ให้มาทั้งสองฝั่ง นะครับ โอเคแล้วก็ไล่มาที่ด้านข้างอีกอันหนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องของฝาถังน้ำมันตัวนี้นะครับเติมเบนซิน นะครับเป็นตัว แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าได้แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดได้นะครับ โอเคเดี๋ยวพามาดูด้านในครับ ทันทีที่เข้ามาในส่วนของห้องโดยสารของ C สามห้าศูนย์ อี คันนี้นะครับ รู้สึกว่ามันว้าวมากๆนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับที่ Mercedes-Benz เขา ดีไซน์ออกมานะครับรุ่นนี้จะคล้ายๆกับตัวของรุ่นพี่นะครับอย่าง S-Class นะครับภายในจอต่างๆเป็นใหม่หมดแล้วนะครับ คันนี้ให้ดูตรงที่ตัวของเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงตัวนี้ก็จะได้เป็น Burmester ทั้งหมด สิบห้า ลำโพงนะครับในเรื่องของวัสดุต่างๆตัวนี้เป็นหนัง Nappa นะครับแล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นหนังแท้ภายในเป็นแบบ two-tone ดำแดงนะครับแล้วก็ตัวของการปรับเบาะอะไรต่างๆก็จะใช้เป็นระบบแบบว่าสัมผัสนิดนึงนะครับก็จะมีการเลื่อนนะครับ นะฮะมันจะเป็นแบบแบบใหม่นะครับไม่เหมือนแบบเก่าแล้วแล้วส่วนของตัว Memory เบาะอะไรต่างๆก็จะเป็นแบบดำเงานะครับปุ่มลำโพง Burmester นะครับผมตัวมือจับต่างๆเป็นดีไซน์แบบโครเมียมนะครับแล้วก็ยังมีม่านด้านหลังให้ด้วยนะครับจอขนาดตรงนี้ก็จะเป็น สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับตัวจอตรงเรือนไมล์นะครับเป็นดิจิตอลนะครับรวมถึงตัวของดีไซน์ แผงแอร์อะไรต่างๆก็จะเป็นใหม่นี้เป็นแบบลายคาร์บอนนะครับผม จอตรงกลางนะครับขนาด สิบเอ็ดจุดเก้า นิ้วนะครับตัวนี้เป็น เป็นจอที่ขนาดใหญ่มากนะครับแล้วก็สวยงามมากๆครับปุ่ม control อะไรต่างๆก็จะเป็นระบบแอร์อะไรต่างๆก็จะปรับอยู่ในหน้าจอทั้งหมดนะครับ อ่าแล้วก็จะมีไฟ ambient light ทั้งหมด หกสิบสี่ สีก็คือมันจะโชว์อยู่ตรงด้านข้างนะครับโอเคภายในตกแต่งด้วยลำโพงเป็นแบบ God Back นะครับแล้วก็พวงมาลัยนะครับตัวนี้ก็จะให้เป็นลำโพงตัวของพวงมาลัยอันใหม่มาเป็นแบบก้านคู่นะครับ เบาะด้านหลัง ก็จะเป็นสีดำแดงเช่นเดียวกันครับพร้อมไฟ ambient light แล้วส่วนของแอร์ช่องแอร์ตรงกลางด้านหลังก็จะให้มาด้วยนะครับคันนี้ นะครับภายในใหม่มากๆนะครับเพราะว่าเนื่องจากรถคันนี้เนี่ยเป็นรถ ที่มีเลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นนะครับ โอเค ตัวของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ตัวของมอเตอร์ไฟฟ้ารวมนะครับผมให้พละกำลังอยู่ที่สามร้อยสิบสามแรงม้านะครับผมแล้วก็รวมถึงแรงบิดของตัวนี้ก็จะให้อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนะครับซึ่งถือว่าเป็นรถที่ทรงพลังมากๆนะครับการชาร์จไฟนะครับชาร์จไฟตัวนี้เนื่องจากได้แบตเตอรี่ขนาด ยี่สิบห้าจุดสี่ กิโลวัตต์นะครับผมตัวของ รองรับนะครับการชาร์จแบบ ดี ซี นะครับจาก ดี ซี Charger เนี่ยก็คือใช้เวลาอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ ศูนย์ถึงแปดสิบ เปอร์เซ็นต์นะครับส่วนในเรื่องของ เอ ซี นะครับ เอ ซี ก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณไม่ประมาณสัก สอง ชั่วโมงนะครับก็จะเต็มแล้วนะครับคันนี้สำหรับคันนี้แล้วก็วิ่งด้วยไฟฟ้าอยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับความเร็วสูงสุดในการใช้ top speed ของตัวของ ไฟฟ้าล้วนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนะครับ top speed อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม และนี่คือทั้งหมดของตัว C สาม ห้า ศูนย์ อี นะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับและอยากได้รถคันนี้นะครับเป็นเจ้าของนะครับอยากจองเลยนะครับเลขไมล์ สองหมื่นสองพัน กิโลนะครับราคาอยู่ที่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับที่สำคัญนะครับตัวของ warranty นะครับแล้วก็ เอ็ม บี เอส พี ของเขานะครับก็คือการเข้าเช็คระยะฟรีนะครับถึงเดือน สิบ สองพันยี่สิบหก เลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ได้ไปนะครับผมถือว่าคุ้มมากๆแล้วก็ใช้กันยาวๆนะครับเข้าศูนย์เช็คระยะฟรีเลยนะครับผม โอเค แล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับรถคันนี้นะครับหรือดูคลิปนี้อยู่นะครับอยากได้เป็นเจ้าของอยากจะจองแล้ว แล้วเรียนเชิญนะครับที่ร้านเลยนะครับผมหรือโทรมาสอบถามหรือจะติดต่อมาทาง เพจร้านอะไรต่างๆนะครับก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ